แล้วก็บ่ธรรมดาเศษบังมันนะครับ
อ่ะ ได้เวลาครับ
เพราะฉะนั้นอันตรายสุดๆ
ไฟตะไลสองล้านนะครับอันนี้
อืม เปิด กำลังทยอยออก เราจะกระชับเวลา และกระชับเวลาให้มันเร็วขึ้น ลำดับต่อไปจ่อคิวไว้เลยนะครับ ติดช่างแดงสอง มากอร่อยหอมหนึ่ง
รถอีซูซุนะครับรถอีซูซุ
ครับสัญญาณไฟขึ้นแล้ว เราจะให้ผู้จุดไม่เกินสี่คน รักษาและรับผิดชอบหกรู จะ จุดแล้วครับช่างทิว ลูกฤาษีน้อย
ครับ
เอาละครับ
ถ้า
ให้หมุนสองรอบ
ไม่หมุนเลยนะครับให้มันหมุนเอง
ครับวิ่งออกมาครับจากออกมาวิ่งออกมา
บอกว่า
วิ่งออกมา
โอ้ ไปแล้วไปแล้ว
งานดูบังไฟ ดู
อาจารย์
แล้วเขาไปเบิ้งไฟ แล้วมันจะโต
สมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างชาวค่ายบอกว่าจะคืนความสุขให้เจ๊บุญมี
ให้เจ้าปู่ ดึงออกไป
ร่มกลางสมบูรณ์บ่ ครับร่มกลางสมบูรณ์
ดูบังไฟนะครับ
เอาเป็นหยังครับ
ห้ามวิ่งห้ามวิ่ง ดูบังไฟแล้วค่อยๆขยับ
ถ้าร่มกลางแล้วลงตรงไหนก็ไม่เป็นอันตราย
อ่า
อ่าลงมาลด แค่นล่มกลางแล้วคอยฮอดบอแลน อ่า
อ่าผู้ใดเมียงามก็ ให้เบิ้งบังไฟนะเด้อ อ่า
อย่าไปโสกายน้ำเมียเลยที
เพื่อความงามนะครับ
อย่าไปโสน้ำ
คิวต่อไปเข้าเลยครับ
ครับแงนดูบังไฟนะครับแงนดูบังไฟแล้วค่อยๆ ขยับหลีกนะครับค่อยๆขยับหลีก
โอ้นิ่งครับ สุดยอดแล้วครับอันนี้
ดูจนบังไฟจะตกนะครับแงนดูแงนดู
อะไรสองล้านนะครับอันนี้
อัน
โอ้ย
เพราะว่าทิศทางการตกนั้น
อ่ะล่มพัดหนีพัดหนี
ไอ้ไอ้คู่กันยานุบัติเหตุกับผ้าผู้สาวไปอยู่คนไอแอนดีม สอง
ลงหรือยังครับ
เหลืออยู่สองแล้วก็สิบล้านอีก
โอ้ยังแงนอยู่
สิบล้าน
เอา ครับ ให้ท่านผู้ชมดูบั้งไฟนะครับ อย่าไปเบิ้งเสือเพิ่นแงนเบิ้งบั้งไฟเสือเพิ่นดึงขึ้น อย่าไปเบิ้งพุ่งเพิ่นเด้อ ให้แงนเบิ้งบั้งไฟ
ลงใส่เนาะที่นี่
อ้าวแงนดูบั้งไฟนะครับแล้วก็จับเอาแขนลูกนะครับ
อย่าจับพิษแขนเด้อ
อ่ากำบางแน่มันแมนแขนลูกป่ะน่ะ
บรรยากาศนะครับผม งานบั้งไฟตะไลลานนะครับ
ว่าแขน
ครับ
จังหวัด
ลูก
มองดูด้านหลังนะครับ
บ้านกุดหว้า
อ่าก่อนจะจับแขนลูกให้มองดูด้านหลังกอง
จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
สลักบั้งไฟนั้นก็คงไม่ถึงวัดป่า และก็ไม่ถึงบ้าน คิวต่อไปเข้าเลยครับ สิทธิ์ช่างแดงสอง เวลานี้รู้สึกว่าจะ เที่ยงบ่ายบั้งไฟยังไม่ถึงครึ่งนะครับทำเวลาด้วย
เอาเลื่อนเข้าไปเลยครับเลื่อนเข้าไปเลย
ลายอันห้ามลายอันหายนี่จังน้อยค่อยมือแล้วนี่ มีช่างแดงสองเข้าเลยนะครับ